ตัวนี้ปั๊มลม test ใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับปั๊มลมเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะครับปั๊มลมก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราตั้งไว้อยู่ที่แปดบาร์นะครับตอนนี้เราปล่อยสาย เข้าไปในเมนแล้วนะครับ ท่อเมนนะครับ เมนจะเป็นท่อสีขาวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยึดโลลมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโลลมก็ จ้ำเข้าตรง จุดเชื่อมให้แล้วนะครับเปิดวาล์ว ตัวนี้ก็ตั้ง นะครับดึง นะครับดึง ดึงทีนึงมันจะล็อกนะครับถ้าเราจะ ให้คลายล็อกแล้วครับแล้วก็ ดึงอีกทีนึงมันก็จะกลับนะครับ ตัวนี้ นี่ก็เดินมานี่ครับตัวนี้ก็จะเข้าเป็น ตัวลิฟเอ็กนะครับ ตัวลิฟเอ็กนะครับ ที่เมื่อวานที่ลงไม่ได้นะครับก็จะเป็น เราไม่มีลมนะครับลิฟเอ็กตัวนี้ก็จะไม่ลงนะครับเดี๋ยวเรา test ให้ดูนะครับ เอาแก๊ปเอาลง นี่ครับง้างถ้ามีลมนะครับ ตัวล็อกนะครับก็จะคลายนะครับตัวล็อกตัวนี้นะครับก็จะคลายนะครับถ้าไม่มีลมนะครับลิฟต์ตัวนี้จะไม่สามารถลงได้นะครับ แล้วก็จุดที่สองนะครับก็ โลลม ให้เป็นที่เรียบร้อยครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้